สบายดี มื้อนี้เราสิหาเฮ็ด น้ำพริกแจ่วบองเนาะ น้ำพริกแจ่วบองบ้านเฮา มันสิมีหอมแดงซอย แล้วก็ กระเทียมซอย อันนี้ข่าอ่อนซอย เดี๋ยว และอันนี้ก็คือเครื่องผสมของเฮาเนาะ อัน มันสิมีไอ้ ใบมะกรูด มะเผ็ด หอมเทียม แล้วก็ไอ้ หอมหอมแดงกับข่าอยู่นำกันนี่แล้วเนาะ อันนี้น้ำปลา แป้งนัว อันนี้น้ำตาลละลายในหม้อ น้ำต้มสุก อันนี้หนังงัวเนาะ และเราก็สิมาลงมือทำ ลงมือตำกันเลย ตำให้มันละเอียดเข้ากันเลยเนาะ
ถูกแดดเด้อ
อ่าทีนี้เราก็ตำมันละเอียดแล้วเนาะ เราก็สิมาปรุงกัน อันนี้คือน้ำตาลเนาะเราสิใส่น้ำตาลก่อน สองบวง สาม สี่ เราบ่ใส่หมดเนาะเราใส่แบบไอ้
แดดเด้อโอ้โหแดดอะ เดี๋ยวจะไม่พอนั่นเรื่องเงิน
ใส่ทีละน้อย
ถ้านั่นเดี๋ยวถึงไม่พอศูนย์นะนี่มันเหลือ
ใส่ไล่มันก็สิเลี้ยว ใส่ทีละน้อยก่อนแล้วก็ชิมเบิ่งก่อนว่ามันเป็น มันแซ่บบ่อันนี้น้ำปลาเนาะ ใส่น้ำปลาหนึ่งบวง เพราะยานมันเค็ม เราบ่ได้ใส่หลาย อันนี้เราก็ใส่น้อยหนึ่งก่อน แป้งนัวเนาะ เราบ่กล้าใส่หลายเราใส่น้อยหนึ่งก่อน อันนี้ก็คนให้มันเข้ากัน
เห็นไหมเฮ็ดเนี่ย เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวหอผมจะหา เอาไปไม่นะ
นี่เราปรุงหมดแล้วเนาะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็ใส่นั่งลงไป นั่งไล่มันก็แซ่บไล่ ฝั่งนี้กันเนาะ ใส่หมดเลย
พักมันดีที่แรกเขาควางเนาะ
ของเนี่ยเอาปากไป
วางใครมีใครก็ว่า ใครมีใคร
ไอ้พวกโอ้ก็
ไข่เน่าแล้วไข่แตก คนให้มันเข้ากัน เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้คือบ่ได้มักหวานหลาย น้ำปลาค่อยใส่น้ำปลาหกบวงเลย มันก็ไล่เติบอยู่ ขออภัยในกล้องมืดเนาะ มันไม่ค่อยเห็น นี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ มีแต่นั่ง ใส่นั่งไล่กว่า หอมหอม หอมเครื่อง หอมแห้ง เอาข้าวเหนียวมาบายได้เลย โอเค